ครับผมครับผมก็พบกับผมนะครับน้องเบนซ์ NP Auto Car แล้วก็
ค่ะผู้ใหญ่อุตสานะคะหมู่19ค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้นะครับผมเราจะไปบริจาคกันที่ไหนบ้างครับผมนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพามาที่หมู่19ตำบลวังพลีใหญ่นะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้รับผลกระทบนะคะมีผู้กักตัวนะคะเป็น แรงงานต่างชาตินะคะเป็นพม่านะคะที่อาศัยอยู่หอพักในหมู่19นะคะซึ่งตรงนี้ก็วันนี้เราจะมาตรง
ครับ
หอนี้ก่อนนะคะหอแรกนะคะก็จะมี
ครับผม
กัมพูชานะคะ2ห้องแล้วก็มีชาวเมียนมาอีก3ห้องตรงนี้ก็ จะมีอยู่ประมาณ10รายค่ะแล้วส่วนที่ที่2จะเป็นที่กักตัวนะคะของบริษัทนะคะเขาก็ดูแลตัวเองกักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของเขาตรงนั้นก็ประมาณ30ราย
ครับ
ส่วนที่ที่3นะคะจะเป็นของบริษัทในหมู่19นะคะเขาก็เป็นแรงงานเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในการความเป็นอยู่ก็อาจจะได้ไม่ดีนะคะในการดูแลนะคะเขาก็ยังมีหลายๆด้านที่ติดปัญหาอยู่ค่ะ เราก็ขอบคุณนะคะทางกลุ่มของน้องนะคะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะในเรื่องอาหารนะคะข้าวของเล่นของเด็กนะคะก็ขอบคุณแทนกลุ่มแรงงานนะคะที่เราแบ่งปันแล้วก็มีน้ำใจให้กับเพื่อนนะคะในยามนี้นะคะที่เราต้องช่วยกันนะคะชุมชนดูแลชุมชนนะคะเราก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ
โรคระบาดเราไม่รู้เลยว่าเราอ่ะจะไปเจอโรคระบาดหรือจะไปติดกลับมาหาครอบครัวเราตรงไหนบ้างนะคะอยากขอให้ว่า ทุกคนทำความเข้าใจกับโรคสื่อมือถือเรามีนะคะ ก็คือติดตามจากข่าวที่จริงนะคะ หรือจากเพจหลักๆอย่าเชื่อเฟซหรือข่าวปลอม
อย่าไปพยายามเชื่อ fake news เพราะมันทำให้วุ่นวายใช่ไหม
ที่ส่งตามไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นข่าวปลอมนะแจ้งว่าคือให้ชุมชนเข้าใจนะคะ แล้วเราก็จะดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลแบบ ด้วยกันนะคะแล้วเราคือมันจะได้คุมโรคได้ ถ้าเรายังผลักดันผู้ป่วยให้เขาออกไปอยู่อีกที่หรือว่าไปไกลอีกที่หนึ่งมันการดูแลรักษามันก็จะเข้าถึงลำบาก ยิ่งกลุ่มแรงงานต่างด้าวเราจะเห็นปัญหามากๆเลยคือเขาเข้าไม่ถึงตรงนี้นะคะค่ะถ้าเรามีเราก็มาช่วยกันตรงนี้ก็กักมาเกิน 14 วันแล้วค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ
อยู่กี่คนครับพี่
30ค่ะ
30กว่าคนเนาะเพราะว่ามันไม่มี
ประมาณ 30คน ไม่มีที่อะค่ะ
ไม่มีที่
ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นโกดังของบริษัท
เรียกอย่างนี้ดีกว่า
แล้วก็เป็นพนักงานของบริษัทนะเขาเลยได้อยู่ตรงนี้ใช่เขาก็ปิดเนี่ยค่ะปิดประตูรั้วเราเอาข้าวให้เสร็จแล้วเขาก็ปิดประตูเขาไม่ได้ออกมาเดินหรือออกไปตรงไหนนะคะ
ครับ อ๋อ ไม่ได้ให้ออกไปซื้ออะไรใช่ไหมฮะมีของให้
ใช่ๆไม่ได้ออกไปซื้ออะไรเลย ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะผู้ใหญ่ที่ดูแลก็คือก็จะมีอยู่3จุดใหญ่ๆตรงนี้
อืม เยอะไหมครับพี่ที่ไปรับเคสมาแบบช่วยเหลือ ค่อนข้างที่จะ
<laughs> เกิน20รายบางทีเราเข้าไปนะคะคือเข้าไปก็ไปดูว่าเป็นจากบริษัทใดก่อนถ้าเรารู้ว่าเป็นบริษัทใดเราก็ไปหาแผนกบุคคล
โอ้ อืม อ
ไปติดต่อสอบืถามว่ามีการดูแลพนักงานอย่างไรบ้างเพราะ
ม อืม
ตอนนี้เขาต้องให้บริษัทดูแลพนักงานนะคะดูแลเพื่อนบ้านที่เขาป่วยเราออกไปซื้ออาหารได้เราก็หิ้วมาฝากเขามาวางให้เขาก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะคือถ้าทุกคนแบบแบ่งกันช่วยกันมันก็เดี๋ยวมันก็จะเราก็สามารถใช้ชีวิตที่เป็นปกติได้เพราะตรงโรงงานเอง เขาก็ถ้ากลุ่มไหนที่ยังทำงานได้เขาก็จะแยกกลุ่มไหนทำงานไม่ได้ก็คือรักษาตัวไป
โอเคครับประมาณนี้นะครับพี่
ประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะเนาะ
โอเคผมต้องขอบคุณพี่มาก